ถ้าเกิดว่าเสียงพี่มงคลชัดช่วยกดหนึ่งมาหน่อยนะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับผมจะได้รู้นะครับว่าตกลงว่าได้ยินเสียงชัดชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับขออภัยวันนี้ปัญหาเรื่องเสียงกับแขกมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะพี่มงคล มาดูกันหน่อย ในท่ามกลางที่รัฐบาลประกาศการกระตุ้นเศรษฐกิจวายุภักษ์ก็กำลังจะจ่อในสัปดาห์หน้าก็คือจ่อหมายความว่าเอาเม็ดเงินเข้ามาลงทุนได้แล้วในช่วงของเดือนตุลาคม ตลาดหุ้นไทยตกลงจะเป็นอย่างไรจะไปต่อหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยขาย sell on fact หรือจะยังไงพี่มงคลช่วยประเมินหน่อยฮะ
โอเคครับตลาดเองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเองตอนนี้วันนี้ขึ้นมาก็คือประมาณ200จุดถูกไหมครับแล้วก็มีการพักอยู่ประมาณ2ครั้งแต่การพักเนี่ยเป็นการพักแบบย่อยๆไม่ได้มีการ correction เลยพักนิดเดียวเอง2ครั้ง วันนี้ส่วนใหญ่แล้วผมเองมองว่าผมมองประกอบ2ด้านนะครับด้านที่1คือผมมองในมุมของกราฟราคาหรือกราฟดัชนีเราจะพบว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วมันมีการส่งสัญญาณในการปรับฐานมาเตือนมาประมาณ 3-4 วันแล้ววันนี้ส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ลูกค้าขายหุ้นออกก่อนเลย นะครับในแง่ของพื้นฐานหรือแง่ข่าวสารที่อยู่ครับวันนี้มีเรื่องบวกอยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องจีนแต่สังเกตดีๆครับ จีนกับเราเนี่ยเราปกติจะล้อตามจีนแต่ว่าตอนที่จีนบวกมาวัน2วัน3วัน4วันเนี่ย เราบวกตามจริงๆแค่วัน2วันเองแล้วที่เหลือเราไม่ตามแล้วเราลงเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่านักลงทุนกำลังจับตาดู3ประเด็นครับคือวายุภักษ์จะซื้อหุ้นขนาดไหน2ค่าเงินบาทเราจะไปทางไหนเพราะว่าเราเคย study หรือศึกษามาแล้วปรากฏว่าเวลาทุกๆครั้งที่ค่าเงินบาทมันอ่อนค่าลงเนี่ยมันจะลากดัชนีลงไปด้วยนะครับจริงอยู่ครับหุ้นเราไม่ได้ลงเพราะค่าเงินบาทหรือขึ้นเพราะค่าเงินบาทอย่างเดียวแต่ว่าพอไปดูตัวเลขเนี่ยมันก็ไปทางเดียวกันนะครับอาจจะมีตัวอื่นประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวนักลงทุนเองก็จะเริ่มระวังแล้วว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันจะไปทางใดถ้าอ่อนค่าเนี่ยอาจจะทำให้คนคิดว่าฝรั่งขายหุ้นออกนะครับ อีกอันหนึ่งคือนักลงทุนคงรอดูเรื่องการคุยกันระหว่างคุณคลังนะครับคุณพิชัยกับคุณเศรษฐพุทธในสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นทางไหนมันวันนี้ตลาดหุ้นเหมือนกับอยู่ในโหมดของการรอคอยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ตลาดรับรู้ข่าวบวกมาเยอะอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เตรียมปิดงบครับปิดงบทั้ง
ครับ
Windows Dressing ของบริษัทจดทะเบียน Windows ของกองทุนแล้วก็ Windows ของสถาบัน Windows อีกอันหนึ่งก็คือที่ต้องน่าจับตาดูคือ 4 โมงเย็นวันนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาซีรีส์ U ของ TFEX นั้นจะมีการปิดสัญญาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นบ่ายวันนี้น่าจะมีความผันผวนในช่วง 4 โมงถึง 4 โมงครึ่งด้วยนะครับอันนี้เป็นผมว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะดูแบบประเภท one time คือไม่ได้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆทุกๆศุกร์แต่ว่าวันศุกร์เนี่ยมันอาจจะเป็นศุกร์เนี่ยที่อาจจะมีความอะไรนะมีรายการพิเศษเข้ามานะครับในช่วงเย็นครับ
ครับ เอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นโดยกลยุทธ์ทำยังไงดีล่ะวันนี้ครับพี่อุ๊ดมีปัจจัยจับตาดูเพียบเลยครับ
โอเคกลยุทธ์จริงๆเนี่ยผมมองเป็นปรับฐานครับถ้าเกิดผมมองปรับฐานปุ๊บส่วนใหญ่เราเวลาเราแนะนำลูกค้าเราจะผสมเรื่อง MM เข้ามาด้วยคือ Money Management คือถ้าเรามองว่าปรับฐานตัวเลข confirm ดัชนีมา confirm แล้วเราจะขายเป็นหลักนะครับ ไอพอร์ตเราที่มีอยู่หลายตัวออกขายไปก็คือกลับมาถือเงินสด 80% เลยนะครับแล้วถือหุ้นไว้แค่ TTB กับ HTech D HTech เท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าเกิดเราเล่นตอนนี้ trading ช่วงสั้นเนี่ยก็เล่นตัวประเภท เล็กๆไปก่อนก็ได้ฮะอย่าง TTB เนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยก็เล่นไปก่อนนะฮะแล้วก็ อย่างเช่น TTB เนี่ยเราก็มองไว้ประมาณแถวๆประมาณวันนี้บาท96เราก็มองประมาณแถวๆ2บาทอยู่นะครับ2บาทถึง2บาท5สตางค์เพราะเราไปประเมินในเรื่องของการปรับ payout ratio ของ TTB แล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับว่า TTB เนี่ยถ้าเกิดจ่ายไป payout ประมาณ 60-70% เนี่ยราคาหุ้นอาจจะขึ้นเกิน2บาทได้นะครับแล้วตัวที่เหลือก็ประเภทลองเล่นตามอะไรนะตามเกมตลาดนะครับพวก Gulf Energy นะครับเล่น story เรื่อง พลังงานPDP ที่จะมีการปรับโซล่ามากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ตัว ITC นะครับหลังจากที่ตัวสัตว์เลี้ยงนั้นดีขึ้นก็น่าสนใจเช่นกันนะครับก็ราคาหุ้นก็น่าจะส่งได้ค่อนข้างดีอาจจะไปเล่นถึง23บาทแล้วก็สุดท้ายก็คือ พวกโรงพยาบาลอย่างเช่นวันนี้เดี๋ยว คุณนายกนายกรัฐมนตรีจะมีการพูดถึงโครงการพวก30บาทนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องธุรกิจประกันสังคมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวโรงพยาบาลเนี่ยเตรียมไปขอเงินเพิ่มจากประกันสังคมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลองมาดูครับถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาในเชิงบวกจริงหรือมีการ
อืม เขาขอครับ
confirm เนี่ยก็จะบวกต่อหุ้น BCH ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่คือกลยุทธ์ตอนนี้ครับนี่คือ
เขาขอจริงๆนะฮะโรงพยาบาลขอจริงๆนะฮะเรื่องของการขอเงินเพิ่มประกันสังคม
ขอใช่ไหมครับ ดีแล้วครับที่ขอ
แต่
ครับ
รัฐบาลจะให้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เป็นผลเชิงบวกเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมเบื้องต้นแหละเดี๋ยวจะเป็นหน้าข่าวเราวันจันทร์ด้วยนะครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
เอานะฮะเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับทีนี้ พี่อู๊ดก็ต้อง เลือกมาแล้วก็เอาหุ้นไหนอย่างไรดีนะครับสำหรับวันนี้เชิญฮะ
คือตัวเดียวเลยนะถ้าเกิดตัวเดียวผมเลือกให้ TTB ครับ ครับ TTB เนี่ยวันนี้ก็เพราะราคาหุ้นเองอะทรงของเขานี่จริงๆผมไม่รู้แชร์ได้หรือเปล่าผมแชร์อยู่เนี่ย
แชร์ครับแชร์ครับ
ตัว TTB เองเนี่ยก็คือบาท96ใช่ไหมดูจากทรงราคาวันนี้มันเหมือนกับมันขึ้นมายาวแล้วแล้วก็พักแล้วก็ตั้งทรงเหมือนกับเตรียมไปต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าลองเก็บ TTB ไว้ครับมีอย่างหนึ่งนะครับว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ตลาดพักไม่แน่นะครับสัปดาห์หน้าถ้าเกิดวายุภักษ์เข้าจริงๆเนี่ยผมว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่มันทรงดีๆอยู่แล้วเนี่ยหรือเป็นหุ้นที่หุ้นตลาดเนี่ยอาจจะขยับตัวสูงขึ้นซึ่งวันนี้ผมเลือกให้ TTB ตัวเดียวครับ
ครับผม
ก็คือเป้า2บาท5ตังค์ครับ
เป้า2 บาท 5 ตังค์รับอยู่ตรงไหนนะฮะ
ใช่ครับ รับก็แถวๆนี้เลยครับบาท96แถวๆนี้แหละครับ
เขาได้เลยถูกไหมแล้วก็ไปที่ 2 บาท
ครับ
5 สตางค์นะครับ
ครับ
ไม่กลัวเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหม
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องของ policy จากเรื่องของ payout ratio ของแบงก์เนี่ยกับกำไรของแบงก์เนี่ย น่าจะชนะในเรื่องของดอกเบี้ยได้ครับ
ขออนุญาตคุยกันหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะเอิญคุณกู๊ดวิวก็ถามเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่น K-Bank อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พี่อู๊ดช่วยเปิด K-Bank หน่อยนะฮะเขาบอกลงมาปิดแก๊ปแบบนี้แนวโน้มขึ้นหรือลง <laughs> อ้าว
คือส่วนใหญ่การปิด gap เนี่ยในขาขึ้นน่ะมักจะปิดแล้วก็เดี๋ยวก็เด้งขึ้นไปนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าถามว่าเพื่อความปลอดภัยเนี่ย คืออย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่ง ตีเดี๋ยวเพิ่งฟันธงไปว่าลงหรือขึ้นเอาเป็นว่าดีกว่าผมว่าการปิด
อืม
gap เนี่ยถือว่าดีนะเวลามันลงมาเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ารอไปตั้งรอให้มันเด้งกลับแล้วค่อยซื้อจุดแรกที่คุณควรไปดูที่มันจะเด้งนะถ้ามันจะเด้งจริงๆนะวันนี้มันจะต้องปิดแบบเอางี้วันนี้เขาจะต้องปิด ให้เกิน 152.50 บาท ถ้าวันนี้เขาปิดเกิน 152.50 บาทแสดงว่ามันปิด gap ไปแล้วเตรียมขึ้นก็อาจจะซื้อได้แต่ถ้าเกิดวันนี้ปิดแล้วต่ำกว่า
อืม
gap แบบระดับประมาณ 2-3 ช่องนะคือปิดไปเลยประมาณสัก151 บาทอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไปตั้งรับดีกว่าไปตั้งรับแถวๆ148 119ไปเลยดีกว่านะครับก็ลองดูเป็น2ทางครับ
ครับผมอ่ะนะฮะพี่อุ๊ดผมขออนุญาตนิดนึงสิคือผมอยากรู้ว่าตอนนี้ ต่างชาติเขาเริ่มเทขายหลายคนก็เริ่มแบบหวั่นๆนะพี่อุ๊ดช่วยดู flow หน่อยได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในฝั่งของ fund flow ความเข้มแข็งของเขายังเป็นยังไงระยะสั้นหรือระยะยาว
โอเค flow เนี่ยต้องไปลากมาตั้งแต่ตัวระดับโลกเลย flow ตอนนี้ถ้าเป็นพวกตลาดพวกโลกระดับโลกเองเนี่ยใน emerging market flow มันจะเป็น net buy ครับเพราะว่าคนไปเล็งว่าดอกเบี้ย อเมริกาจะลงเพราะเนี่ยเงินมันจะมีเม็ดเงินเข้ามาแต่ทำไมในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอันนี้เป็นของสัปดาห์นี้แต่ทำไมในช่วงสัปดาห์นี้ทำไมตลาดบางตลาดมันถูกขายไปบ้างเพราะว่าคนแบบรอผมว่าคนส่วนใหญ่รอดูคุณพาวเวลเมื่อคืนนี้ว่าคุณพาวเวลจะพูดอะไรปรากฏว่าแกไม่พูดเลยเพราะเนี่ยวันนี้ในแง่ของ fund flow เนี่ยยังเป็น net buy ในภูมิภาคนี้อยู่ของไทยเองเนี่ยอาจจะมี sell บ้างต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยหรืออาทิตย์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการปิดงบการเงินไตรมาสที่3มันเป็นเรื่องของการปิดงบของสถาบันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีบางส่วนที่ต้องขายเพื่อจะระดมดึงเงินออกเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยเราอาจเห็นฝรั่งขายอย่าเพิ่งไปตกใจ
อืม อืม
เขาแค่อาจจะดมเงินหรือปรับพอร์ตหรืออะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย flow เองฝรั่งน่าจะเป็นลักษณะของการกลับมาซื้อแต่ยังก็ตามคงต้องจับตาดู3ตัวแปรที่ผมบอกไปฮะถ้าค่าเงินบาทอ่อนอย่างรวดเร็วเนี่ยฝรั่งก็อาจจะไม่ซื้อหุ้นอาจจะกลายเป็นขายด้วย
อืม
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยวายุภักษ์กับเรื่องของดอกเบี้ยอันนี้เป็นกิมมิคของตลาดครับถ้าเกิดมีเม็ดเงินวายุภักษ์เข้ามาก็อาจจะทำให้ฝรั่งกลับมาซื้อตามได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าสัปดาห์เรื่อง
อืม
flow เนี่ยสำหรับผมเองนะถ้าคิดว่าให้เปอร์เซ็นต์น้ำหนักว่าฝรั่งจะซื้อหรือจะขายในสัปดาห์หน้า ผมให้ซื้อสัก 60% ก็แล้วกัน ขาย
อ่า
ซื้อ60ขายสัก40ก็แล้วกันโน้มเอียงไปว่าฝรั่งน่าจะกลับมาซื้อ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็หุ้นก็ตามหน้าจอนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นที่ฝรั่งเขาเล่นๆอยู่อย่างสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งซื้อ
ครับ
KBank ไปเยอะมากซื้อ BDMS ซื้อ CPO ถ้าอยากเล่นหุ้นฝรั่งก็ลองเก็บ3ตัวนี้ไว้ครับเป็นหุ้นที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะครับ
อืม ครับผมละกลัวกลัวจะหนีไปจีนกันแล้วเนี่ย <laughs> จีนกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแรง
จีนเนี่ยผมว่ายังไม่รีบขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่จะถูกผลกระทบจากจีนมากที่สุดไม่ใช่ไทยครับคืออินเดียครับเพราะว่าเม็ดเงินที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่จีนลงเนี่ยเม็ดเงินมันไปโผล่ที่อินเดียเยอะเยอะมาก
อืม อ่า
นั้นเนี่ย ลงทุนที่ลงทุนในอินเดียถ้าเกิดคิดว่าจีนจะขึ้นแน่ๆเนี่ยต้องขายที่อินเดียก่อนครับไม่ใช่ขายที่ไทยครับ
ครับผมเอาละชัดเจนนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่อู๊ดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ